พลังบุญมีจริง รับรู้ได้จากพลังศรัทธาในจิต รอร่วมรับบุญใหญ่ พลังบุญมหาศาลจากอินเดีย กับงานใหญ่บวชเด็กอินเดีย 350 รูป ปีนี้จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 7 โดยมีทีมใจบุญนำโดยไฮโซสายบุญ ผิงสุภาวดี ทัพมาลัย พร้อมทัพดารานักแสดงมาร่วมเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ อาทิ กิ๊กมยุริญ โก้ ดร.ธีรศักดิ์ ลูกหมีรัศมี ที่มาร่วมปลูกต้นกล้าแห่งบุญครั้งใหญ่ในปีนี้อีกด้วย
อยากให้พี่ผิงพูดถึงโปรเจกต์นี้ครับบรรพชาสามเณรอินเดีย210รูปว่าปีนี้จัดเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็โครงการบรรพชาบวชสามเณรอินเดีย 350 รูปเนี่ย ปีนี้เป็นปีที่ 7 แล้วนะคะ แล้วก็ทำมาทุกปีในนามของเราเป็นในนามมูลนิธิกล้าธรรมนะคะ เป็นมูลนิธิดูแลเกี่ยวกับพระสงฆ์และก็เณรนะคะ ก็จริงๆ ปีนี้ก็เป็นปีที่มีความสุขมากๆ ตรงที่ว่า ก็พูดได้ว่ามีผู้อุปถัมภ์โครงการก็คือผู้ใหญ่ใจดีของเราก็คือคุณนัทนะคะ กาแฟเติมบุญนี่เองนะคะ ที่พอเราพูดเกริ่นถึงโครงการนี้ คุณนัทก็ อยากร่วมหรืออยากสนับสนุนอยากจะจ่ายเงินเลย โดยที่ยังไม่ได้บรรยายอะไรเลย อันนี้พูดตรงๆปกติเนี่ยเวลาเราขอบอกบุญหรือสปอนเซอร์หรือขอร่วมบุญเนี่ยจะยากมากๆ
ต้องขอ proposal ก่อนใช่ไหมคะ
แต่อันเนี้ยเขาบอกว่าไม่ต้องพูด คือพร้อมโอนได้ก็เลยบุญมันหนุนนำในปีที่ 7 และ 7 มันก็มีความหมายโอนไวมากค่ะขอบคุณมากสำหรับ
โอนไว
คนที่อะไรอะผู้ใหญ่ใจดีที่เห็นโครงการของเราว่าเราทำมาทำจริงๆแล้วทำมา7 ปีแล้วนะคะเพราะปีที่แล้วทางช่องวันก็ เมตตาถ่ายทอดสดให้เราตอนข่าวเช้าด้วยนะคะ ปีที่แล้วก็ขอบคุณด้วยทางช่องวันแล้วก็ ทาง งานวัดไทยพุทธคยาเพราะว่าโครงการของเราอะเป็นโครงการของรัฐบาลไทยร่วมกับประเทศอินเดีย มันไม่ใช่เล็กๆนะคะ เราไม่ได้มาคิดเองเออเองบวชเองไม่ใช่ มันเป็นโครงการของรัฐบาลไทยกับรัฐบาลอินเดีย เพราะมันเป็นงานมาฆบูชาโลก มันเป็นระดับโลกหรือ global เลยมันใหญ่มากๆ ซึ่งเราก็ได้ไปทำที่ดินแดนที่เป็นแหล่งต้นกำเนิดคือที่วัดเวรุวันที่ใน อดีตการพุทธกาลเนี่ย ก็เหมือนกับว่าในวันนั้นพระพุทธอะไรนะ มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายใช่ไหมคะประวัติ
1,000 วันมาฆบูชา
ต้องถามคุณกิ๊กใช่ อันนี้พูดไม่สับไม่ค่อยได้เหมือนคุณกิ๊กนะคะ คือพูดตามความเป็นจริงที่รู้สัมผัสและถ่ายทอดในความเป็นประชาชนคนทั่วไปนะคะ ก็ฝากโครงการนี้ด้วยนะคะ วันนี้ดีใจที่ทั้งคุณกิ๊กทั้งน้องลูกหมีที่มาเป็นประธานร่วม แล้วก็คุณกิ๊กที่ปรึกษากิตติมศักดิ์และอีกหลาย ๆ ท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามที่ไม่ได้มาวันนี้ และทุก ๆ ท่านที่เห็นณตอนนี้เลยนะคะ ที่มาช่วยด้วยใจจริง ๆ ก็ฝากโครงการนี้ด้วยนะคะ
อย่างที่ผ่านมามาประสบความสำเร็จยังไงบ้างครับ
สา
ที่ผ่านมาไม่ประสบความสำเร็จเลยค่ะ ควักตลอด
ได้บุญแน่นๆพี่ผิงบุญแน่นๆ
ก็แน่นเลยค่ะ ให้สังเกตแผงคอแน่นมากค่ะ คือจริงๆอะทำมาเองเพราะว่าบอกตรงว่า ปัญญายานะคะปีแรกคือคิดไม่ได้หรอกว่าต้องเอาเงินไปทำแบบเนี้ยปกติก็เอาเงินไปกินเที่ยวเล่นนี่แหละค่ะ กินเที่ยวเล่นกินเหล้าพูดตรงแต่พอ หลวงพ่อท่านพูดนะคะพระธรรมทูตจะมีคำพูดที่เราไม่ใช่สายมูหลวงพ่อจะพูดให้เกิดปัญญาเราก็มองเงินเราเท่านี้บวชได้เท่านี้ก็นับเลขก่อนตอนแรกปีแรก250รูปค่ะก็มีเงินแค่นั้นเพราะจะใช้เงินเยอะที่ต่างประเทศนะคะแล้วก็เดี๋ยวเล่าความประทับใจอย่างหนึ่งคือจริงๆแล้วว่าเราหวังดีเราก็ทำอาหารไทยเลี้ยงคนอินเดียเลยกะเพราไข่ดาวข้าวผัดกุ้งเลี้ยงอย่างดีเลยซึ่งแพงมากที่ประเทศอินเดียแล้วก็นมกล่องนมโค้กแล้วก็ใส่หลอดปรากฏว่าทานฉันไม่ได้เลยค่ะตอนที่เลี้ยงเพราะว่า จนขนาดหลอดก็ดูดไม่เป็นในปีแรกเพราะเขาจะลองน้ำก๊อกอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาเป็นลูกของชนชั้นขอทานที่เราที่ถึงเวลาก็รอวันและคนไทยมาอุ๊ยคุณได้บวชคุณได้เงินกินปีต่อปีค่ะได้เสื้อผ้าใหม่ได้เสื้อผ้ารองเท้าของโครงการได้ขัดศีรษะเอาเหาออกหมดขี้มูกในรูดิฉันล้วงหมดเลยค่ะคือเวลาจะบินนี่คือจะตัดเล็บหมดเพราะต้องล้วงขี้มูกออกเพราะเขาจะอุดแน่นไม่อาบน้ำก็ได้เคลียร์ปีละครั้งก็รู้สึกว่าภูมิใจจากที่มองตัวว่ารังเกียจอะค่ะก็พอปีต่อไปเอ็นดูเลยค่ะก็ซื้อองุ่นอร่อยๆแล้วก็เอาเด็กเข้าเอวเลยค่ะก็เยี่ยวแตกเยี่ยวฉี่ราดแบบ <laughs> สับ original นิดนึงนะคะ ก็ฉี่ราดแล้วก็ชอบมากเลยรู้สึกว่าเกิดมาเป็นคนเนี่ยถึงจุดแล้วคุณผิงถึงแล้วว่าอันนี้คือความเป็นคนที่ได้สัมผัสอะภาษาอะไรเดียอันนี้คือภาษาเทพนะคุณกิ๊กเขาภาษาสละสลวยเขาบวชแต่อันนี้ภาษาแบบยังไม่ได้บวชแต่ว่า
ได้เห็นสัจธรรมตามความเป็นจริงดินน้ำไฟลมชัดเจน
ใช่ได้เห็นสัจธรรมว่า จากรังเกียจฉี่เด็กที่มันเป็นลูกขอทานพูดตัวเขาจะเรียกขอทานนะคะ ก็รักเอ็นดูแล้วมันน่ารักมากถึงขั้นแบบป้อนองุ่นเนี่ยเด็กก็ตาบอดส่วนใหญ่จะตาบอดก็เลยดีใจค่ะก็เลยวันนี้ ได้โอกาสมาแถลงข่าวแล้วนักข่าวมาเยอะมากก็เงินคุณนัทนะคะเงินคุณนัท <laughs> เจ้าของกาแฟเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้มีวันนี้แล้วก็เขาแสดงน้ำใจกับเราในวันที่คุณพ่อเสียด้วยคุณพ่อเพิ่งเสียนะคะแล้วก็ปีนี้ทำให้คุณพ่อเป็นการบวชครั้งยิ่งใหญ่คุณพ่อด้วยเพิ่งเสียไปแล้วคุณนัทก็เอากาแฟไปร่วมบุญในการถวายแล้วก็ทำกิจกรรมทุกคนบอกว่าทำไมคุณผิงไม่เศร้าเพราะมัวแต่ขายกาแฟค่ะก็ดีใจที่คุณนัทเขาช่วยก็อาจจะเชียร์คุณนัทนิดนึงเพราะเขาเป็นคนที่มีน้ำใจกับเราเราก็ซึ้งอะค่ะเงินแบบก็ซึ้งอะค่ะไม่มีใครช่วยก็ดีใจแล้วก็มีคุณกิ๊กมาอยู่ในนี้ดีใจมากเลยเพราะว่าแบบเป็นไอดอลแล้วก็ลูกหมีเนี่ยเป็นน้องสาวสุดที่รักแล้วก็ เขาเป็นคนตัวตั้งตัวตีที่จะบินไปหลายรอบมีอยู่ครั้งนึงเขาก็เตรียมจะบินแล้วค่ะจองตั๋วคนแรกวันเกิดเขาด้วยเราจะฉลองวันเกิดด้วยกันในเดือนเดียวกันนะคะก็เรียบร้อยค่ะพี่ผิงลูกหมีต้องจัดกระเป๋าแล้วนะคะเดี๋ยวลูกหมีต้องจะแล้วลูกหมีทำวีซ่ายังค่ะ
อ่ะ
ซื้อตั๋วคนแรก
ขยับมาของอภินัทขึ้นมาหน่อยครับผม
อ่ะพี่นัทนะคะ
การร่วมบุญครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับที่ไปที่มา
ดีใจมากครับ เราเป็นคนทำธุรกิจครับ โอกาสในการทำบุญใหญ่ นะครับ แล้วก็ มีผลกับคนหมู่มากนะครับไม่ใช่มีโอกาสง่ายๆครับงั้นการเอาเงินไปทำบุญผมว่าไม่ยาก แต่เอาเงินไปทำบุญแล้วต่อศาสนาได้แบบนี้ผมว่าไม่ใช่ใครก็ทำได้ครับธรรมะจัดสรรจริงๆครับขอบคุณมากๆครับ
สาธุค่ะ
ถัดมาประธานสองท่าน
กาแฟเติมมนต์ดีต้องยอดหมื่นล้าน
สาธ
ขอบุคุณก็จริงๆเป็นเราผลิตมาเราไม่ได้ต้องการกำไรสูงสุดครับ ผมทำธุรกิจโรงงานนี้มา 20 กว่าปีครับ อันนี้เป็นแบรนด์แรกของโรงงานของผมเองนะครับ เราไม่ได้ไปจ้างโรงงานผลิตแล้วเอามาขาย มันเป็นสินค้าจากโรงงานเราเอง ฉะนั้นเนี่ย คุณภาพไม่ต้องพูดถึงครับนะครับแล้วเรามั่นใจว่าข้างหลังกล่องจะเห็นได้ว่าเราเขียนเรื่องอนุโมทนาไปเยอะมากนะครับ เราหวังว่าคนที่เสียสละทรัพย์ของตัวเองเนี่ยแล้วซื้อไปเรามั่นใจว่าเราจะมอบสิ่งดีๆให้กับพระสงฆ์ท่านได้ฉันนะครับ
เราสามารถใส่ชื่อด้านหลังกล่องค่ะเขียนไว้ว่าชื่ออะไร
ได้
ด้วยคือดีอะค่ะมันดีจริงๆ
ขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับ
สาธุ
สาโอนเพิ่มด้วยนะคะ
โอนเพิ่ม
พี่กิ๊ก อ๋อพี่กิ๊กเป็น พี่กิ๊กต้องให้พี่ลูกหมีด้วยค่ะพี่หมีเป็นประธานโครงการพี่กิ๊กเป็นที่ปรึกษา
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
ได้รับมอบหมายตำแหน่งอันทรงเกียรติต้องขอบคุณพี่หมีด้วยนะคะให้พี่ลูกหมีพูดก่อนนะคะ
ก็โครงการปีนี้นะคะบวชสามเณร350 รูปนะคะก็เป็นอีกปีหนึ่งนะคะที่ทาง เมืองไทยร่วมกับทางอินเดียก็ถือว่า เราได้ต่อยอดพระพุทธศาสนาในระดับโลกนะคะก็อยากจะให้ทุกๆท่านร่วมบุญด้วยกันนะคะแล้วก็อนุโมทนาบุญร่วมกันใครสะดวกเดินทางไปด้วยกันก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ขอให้โครงการราบรื่นนะคะแล้วก็ได้มีในปีต่อๆไปต่อไปนะคะแล้วก็อาจจะเชิญคุณนัทปีหน้าเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ก็อยากจะขอช่วยประชาสัมพันธ์นะคะว่าพุทธศาสนิกชนท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมบุญกับโครงการบวชสามเณรอินเดีย350รูปนะคะก็สามารถบริจาคได้ตามกำลังศรัทธา ไม่มูลค่ามากน้อยไม่ได้เป็นประเด็นแต่ขอให้มีเจตนาในการที่เราอยากจะช่วยสืบต่อศาสนาในดินแดนพุทธภูมินะคะจะได้บุญอย่างมากเพราะว่าเป็นการให้ธรรมะเป็นทานเป็นการที่แบบสร้างหน่อเนื้อเมล็ดพันธุ์แห่งธรรมะให้กับเด็กๆชาวอินเดียซึ่งในอนาคตถ้าเกิดว่าในอินเดียมีปัญหาอะไร พระสงฆ์ไทยต้องเดินทางกลับมาเราก็จะมีพระที่เป็นพระอินเดียนะคะสามเณรอินเดียที่อยู่ดูแลพระศาสนาอยู่ที่อินเดียด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องบอกว่าเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่จริงๆนะคะแล้วก็บุญตรงนี้เราสนับสนุนให้คนได้เห็นธรรมะบุญนี้ก็จะย้อนกลับมาให้เราได้เห็นธรรมะเช่นเดียวกันนะคะยังไงก็สามารถร่วมบุญได้รายละเอียดฝากพี่ๆช่วยขึ้นประชาสัมพันธ์ให้หน่อยนะคะอนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะขอถามอีกหนึ่งโปรเจกต์เรื่องหนังพุทธคยา
ค่ะ หนังพุทธคยา
คืออย่างนี้ค่ะจริงๆแล้วว่าหนังเนี่ยจะเป็นงานหนังของงานพระธรรมทูตนะคะก็จริงๆเราเตรียมจะสร้างมาหลายปีแล้วพอดีติดโควิดแล้วก็ จะทำตรัสรู้ก่อนจะทำเป็นหนังเป็นสีสังเวชนียสถานหลวงพ่อบอกว่า ให้ทำเป็นตรัสรู้ก่อนเพราะว่าประชาชนหรือเด็กๆจะเข้าถึงง่ายกับความสำเร็จตรัสรู้ก็คือคล้ายๆความสำเร็จอะค่ะก็จะทำที่พุทธคยาก็เลยชื่อหนังว่าพุทธคยาแล้วเราก็ มีพล็อตเรื่องมีอะไรที่หลวงพ่อคือ เขาเรียกว่าให้งานจากพระธรรมทูตในการ มีฉากที่เป็นสำคัญในการที่ว่าให้พุทธเจ้าออกจากวังหันหลังวังแล้วร้องไห้ฉากเนี้ยเป็นฉากที่สำคัญสำหรับพุทธคยาแต่ว่าเราก็พูด ไปในงานแถลงข่าวบ้างหลายหลายปีแล้วค่ะแต่ยังไม่พร้อมแต่เราคิดว่าปีนี้จะพร้อมเพราะว่าคุณลูกหมีเขาพร้อมแล้วด้วยเพราะว่าคุณลูกหมีเคยกล่าวว่าเอาลูกหมีเล่นด้วยนะคะลูกหมีจะโกนหัวเล่นเรื่องนี้ค่ะพี่ๆนักข่าวค่ะ เชิญคุณลูกหมีค่ะ
พูดหลายปีแล้วค่ะ <laughs> นึกว่าพี่ผิงจะลืมแล้ว
น่าจะได้โกนแล้วค่ะเพราะเงินน่าจะได้คืนค่ะ เร็วๆนี้2 ล้านเร็วๆนี้ โกนแน่ค่ะเตรียมรอค่ะรัศมีโกนแน่
แสดงว่าถ้าโปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นพี่หมีเล่นก็คือจะโกนผมจริง
ก็จะได้ค่าตัว2 ล้านค่ะ
อ่ะย้อนกลับไปตอนที่เขาติดต่อมามันบทประมาณไหนทำไมถึงต้องโกนหัว
คือจริงๆแล้วเราคุยกันไว้ก่อนโควิดนะคะหลายปีแล้วค่ะเพราะว่าทางเราเดินทางไปอินเดียด้วยกันแล้วก็ไปคุยเรื่องพล็อตเรื่องของหนังเรื่องนี้นะคะกับตอนนั้นเป็นพี่อุ๋ยนนทรี
ไปพี่อุ๋ยนนทรีนิมิบุตรค่ะ
ค่ะแต่ว่ามันต้องหยุดไปเพราะเป็นเรื่องของโควิดค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็กำลังจะทำต่อค่ะ
ลูกหมีก็ไปด้วยแต่ว่า ไม่ได้ติดต่อลูกหมีนะคะลูกหมีขอเองว่าขอลูกหมีเล่นด้วยนะลูกหมีอยากโกนหัวบวชให้พี่ผิงเรื่องนี้เป็นแม่ชีก็เลย
ขอแสดง
อืม
จำคำนั้นได้ก็เลยบอกพี่นักข่าวค่ะ
อืม
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะลูกหมีโกนหัวให้ค่ะ
อืม
ยาสระผมเข้าได้เลยค่ะ
อ่ะจริงๆจริงๆปีหน้าเราจะเริ่มประมาณช่วงไหนครับผม
ก็เนี่ยหลังจากนี้เดี๋ยวพอเสร็จงานมาค่ะก็เตรียมจะปรึกษาแล้วค่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะ มีครูมิ้งมาด้วยค่ะผู้กำกับหนังที่เราคิดว่าปีนี้เราจะใช้ครูมิ้งด้วยครูมิ้งมาด้วยค่ะเพราะครูมิ้งจะทำหนังเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเรื่องดารัมซาล่าหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับสายบุญอยู่แล้วค่ะครูมิ้งแต่ก็มาด้วยค่ะวันนี้ก็เลยเรียนเชิญครูมิ้งมาด้วยใช่ค่ะ
อืม อืม สุดท้ายแล้วให้มีอะไรจะฝากโครงการนี้บ้างครับพี่ผิง
ขอให้เป็น คุณกิ๊กพูดดีกว่าค่ะเพราะว่าประชาชนน่าจะเข้าใจง่ายกว่า ค่ะขอแบบศัพท์ทางการดีกว่า
อ่ะให้ประธานพี่กิ๊กประธานปีนี้
ลูกหลานจะได้ไม่ด่าดิฉัน
ก็อยากจะขอฝากโครงการนะคะบวชบัญชต้องขออีกทีนะคะ 3 2 <laughs> ขออนุญาตฝากโครงการบรรพชาสามเณรอินเดียนะคะ ที่อินเดีย 350 รูปนี้ด้วยนะคะ ก็อยากจะให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยทุกๆท่านได้มีโอกาสร่วมบุญนะคะ ตามกำลังศรัทธากับโครงการนี้นะคะ เพื่อได้สืบต่ออายุพระศาสนาในดินแดนพุทธภูมิของเรานะคะ ก็เรียกว่านำธรรมะจากดินแดนสุวรรณภูมิ กลับคืนสู่ความยั่งยืนของพระศาสนาในดินแดนพุทธภูมินะคะ ยังไงก็ขอกราบอนุโมทนาบุญล่วงหน้ากับพุทธศาสนิกชนทุกๆท่าน หากท่านใดอาจจะไม่ได้ร่วมบุญกุศลก็ขอให้ส่งจิตออกมา เพื่อได้ร่วมอนุโมทนากับโครงการอันมีบุญมหาศาลโครงการนี้ด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
อินเสิร์ตค่ะ